สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องต้องไปกันเบิดกันสู่คนว่าจะเป็นทางฝั่งไทยและฝั่งลาวและจากต่างประเทศอันยินดีต้อนรับเข้าสู่รสมของบ่าวก้าวสู่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะโดยในสําหรับวันนี้อ่ามาพบพ่อกับบ่าวก้าวตอนแรงๆพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะทางบ่าวก้าวกับซีมาหาบน้าพี่น้องไอ้หาบน้าเมื่อเทือนเอ่อเทิอนบ่าวก้าวพี่เล่าพี่น้องไอ้ทางบ่าวก้าวก็บเได้มาคอน้าทั้งเทิอนซาบัวพี่น้องเอ้ พราะว่าบังเอิญเพราะว่ะใดทั้งบ่าวก้าเพราะว่าเพพี่น้ okay? อยเนาะโดยเรือพังหลายๆพี่น้องเอ้ยทางบ่าวก้ากันใช่ไหมอน้านน้ำซาบัวพี่น้องเอ้ยทางบ่าวก้ากันใช่ไหมหาบมาบัดในพี่น้อยเนาะโดยโอเคพอลอยย่างห้างพลอพี่น้อยเนาะเดี๋ยวบ่าวก้ากันจะไปหาบน้ามันมือเฮือนทางบ่าวก้าก่อนพี่น้องเอ้ยน้าใสบ่มีเพราะว่าใดทางบ่าวก้าเพรแล้วพี่น้อยเนาะโดยทางบ่าวก้าก็มาขอน้าทางเฮือนซาบัวพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ได้ อ่ะสวัสดีครับทักท่วมกันไลฟ์ใหพี่น้องเนาะอ่ะบ่ลายใหญ่ห้างพ่อพี่น้องเอ้ยเออก็ทางว่าก็สิให้สให้ทางชาวลนเป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ยอาตนสบัวเพิ่นก็ใกล้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นมุงตนแอีกพี่น้องเอ้ยใกล้สิแล้วล่ะเฮ็ดเียกันลกๆๆกันอยู่พี่น้องเอ้ยอือสงแกเพิ่นโอ้เพิ่นนั่งคักแท้นั่งคุมงานเนาะบาดนีนะ เดยเป็นรปภหรือว่าจาบานนี่นะเออเดยอเดยอเด้อาสบายดีเด้อทางแก้วเดยอืมชาลุนเป็นใส่เป็นมือกล้องขนาดพี่น้องไงอาสบายดีชาลุนสบายดีเดยอ่ะจะเป็นมือกล้องกระคอยบานนี่ยเดยอวันนี้ก็เหมือกล้ก็ให้เพื่อนถามน้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตายตายอยู่เพื่อนนั่นเนาะ บาทน,นี้ซะเลยนะโอ้หัวบ่หัวๆๆห,หัวก็ยอย่าใกล้จบเลยนีนะตอนนี้ผมมีเงินซื้ออ,อึอ้อเสยไม่คั่นหาบจ้ะนะหาบน้ำแบบโบราณเนาะเอ้สวัสดีลูกล่ะไปนี่ไม่คั่นเด้อลูกผู้น้ำนางผู้น้ำนางทิพย์ผู้ นังทีไปเอามาคานมาให้พ่อลูกน้ำใจพ่อฮะชิฮาน้ำเชื่อฟอกอะยายายาเจ้านะลูกอย่าตอนนี้บ่ก็ก็สิหามน้ำมาเฮือนแล้วเจองา้นนักเลยเจ้าคนนี้เนาะไปเมือเนาะมือน้ำกันพูดแหละหาน้ำสวัสดีลูกล่ะสวัสดีป้าลุง มพี่น้องเลยบอกกาเพิ่นย่างกอนเลยเด้อเพิ่นหามน้ำอย่าไว้ไรหนักวเพิ่นนักน้่าคุณกสีไม่ังเทียดจะ้เฉยไหมวะลูกย่างกสีนั่นเลยเด้อพี่น้องเลยสีสันเลยเด้อสีสันๆว่าน้ำหัวจบแล้วบอกไปป้อนขึ้นทั้งนั้นเนาะบอกึ้นทั้งกระยาแต่งานนักแล้วงวดในเจ้า tôi là cháu học học vợ cho tôi hát bị thương đây, hạ, học ní cả lúc mọi thứ cho ông vì nóng lên yang lưu lại nhao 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 nhá. nhao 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 ออามายังหลายท่าน tamam. เลยฝืนมาแต่เรียงงูอเนาะชิโน่อยะไรงอไรข้าวปล่งัตเนี่ยชิโน่อยนะเดไปเปิดง้างไหมหรืมาเแม่เปิดง้างเปิดไลลายผู้เร่อัวชั่งช่วงเเียเขเลยนะเลยอ้าวมาคอยชิโหาเบืงบัตรอะไรปะอะไรยุ่อย่าเฮ็ดลูกหล่าอย่าเฮ็ด Câu đây? Các có tấm lắm có luôn có luôn có tấm lắm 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 có tấm ไม่น้ำใช่เลยเนาะ่มกลูกอมักร้น้ำพนาเนี่กว,ว,วาน้ำหัวแท้น้ำกับหัวพรน้ำย่างก็ไปกบมาพี่น้องเลยพูนบอกเขาอนแอโอ้ยน้องหานน้ำเพิ่นก็นหอนแอเนาะ ครูกับคูโอเคพี่น้องเสียน้าขึ้นเลือนกันบันงฮซาลินเิ่นหาบอันนี้พี่น้องเอ้เิ่นว่าสิลองหาบเบิ่งงอ้าเป็นสิหาบได้บ่พี่น้องเอ้ลอเบิงอสมหับเบิ่งหับสมกันพี่น้องเอ้ของมันนักกันนักอยู่แล้วแหละไป่ท่าเลยถ้าไม่ท่าวพ่กหาเน้มอกน้ไม้อยู่พี่น้องเอ้อ

นอนเต็งตาตาตูบซับลูกชายคอยพี่น้องเอ้ยอม่หามหน้ามัลูกฮะซาลุนเป็นหามน้มา,า,า,นาบ้บานเดพี่น้องเจ๊ซี่หามได้หรือบ่อแหละ <c oughs> เอาคือคือบ่เอาทะเนเอาทางคู่น้อยแล้วไปทางหน้าเจ๊ซี่เอาคู่ใหญ่ไปทางหน้า,า,อ,า,นา,า,นาอันนี้เราได้ได้ <c oughs> บ่เคยบ่เคยบ่ะเอา <c oughs> บ่อสาวลื่นหามก่อนพี่น้อ, <c oughs> องเอ้ยตรงไหนหามเปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย คู่กข <S Durch tus hurt> uh ูห ¿no? mm ัวอะไรกโจกอยู่เราจะึหัไปพี่น้องทางเาก็จะขึ้นหับบัดในพี่น้อยเนาะเป็นหับที่สามพี่น้องหับที่สี่นี่สี่หันี่พี่น้อย เป็นได้นักอยู่เท่าเล้นเจ็บบ้าค่ะไม่ได้กเจ็บบ้าอ่านสบายแล้วจะสู้ค่อยบ่ได้หรอกนะจะอะไรก้อผลมุงกัสิแล้วแล้วอหรอผลมุงกับกัจิแล้วทางเฮือนสาวัวพี่น้องเอ้ยมืออื่นน่ะสิแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะจะเป็นมือกล้องค่อยๆบานนี่ thì phải hám nấm hám bữa ấy hay hạ, này, nói, hạ, hay hay và hay miếng <laughs> ạp có không hết nó mới nó nó lại ปนมงหลังคาการสิแล้วแล้วบอกเขาบอลูกล่ะเจ้าหาได้บงแน่ลูกเพิ่นกะอยาหาพี่นาะอยกหักซอยพ่อหักด้เจังาหาะง่ายก่อากดูง่ายก็อหาลูกล่ะ ผมมีเงินลูไอ้นะเงินซื้อครูยังบมมีเห็นว่าคููแตกเงินอย่งเงบมีเงินมีคำพี่น้องเอ้ยสะซื้อใดไหมก็ได้ใดก็ตายเพราะว่าตอนซักน้ำนะเพื่อนเพื่อนเอาใดเก้ามาใส่ให้ก็ซื้อเนาะบ่เก้าเพื่อนเอาใดเก้ามาใส่ให้พี่น้องแบบใดเก้าเพื่อนนะนะใดเก้าน้ำซ้างเพื่อนแล้วมาใส่ให้เพราะว่าทั้งมะเก้าก็จะลื่นบมมีเงินซื้อใดไหมและใส่ได้ประมาณ หอดบ่เด okay. so ือนนี really? the ่แหละกระตายโอเคเห้บ่ก็เอาน้ำไปเทก่อนพี่น้องอยู่ห้องน้ำเอ้าได้จังหาบแล้วบ่ก้าซี่แล้วเนาะหาหาบนี่บัดนี้พ่อแล้วบ่ไหนพ่อแล้วบัด่ไหนาแม่อื่นจังหาบม่อีกพี่น้องเฮจังไดแหละลำบากเพื่อนเพื่อนกะอยู่คนละภาคทางทางในบ้านอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด มาแต่สายงนันบอกงงปุบผมลงคาบันสาบัวกิเลอเลยพี่น้องเอ,อ้ยใส่เอาน้ำน้ำซาบัวนี่แหละน้ำซาบัวว่ักชิลเลได้ทะเลจังหวะนี่ลนลนเลยลผมมีน้ำมาผมมีน้ำใจคุณม,มีน้ำมาเข่าผมละ มหู S <S ูาก oh, ็เอาสียกมัดาพน้ยเยขูกับเมียรไู้่กับู้สชีวิตพี่น้องคนกัคนสู้ชีวิตหาบสุดไทยท้าเมื่อยก้อนบาดในมืออ่นจะหาบมาอีกหาบเพื่อเบดน้ำในกระพุ้นนี่ยูบ่าแดงไปเติบได้พี่น้อง้ขนาดสาวลื่นหาบได้หาบเดียวีนยัง เจ็บ้าหาบอะไรแล้วเอางห้าขนาดใช้ฟารุดกอนบัดนี่เป็นอไรพูดง่ายมาก <laughs> ข่อยมีแต่เคยเป็นนั้นข่อยนะเพราะว่าคันจะเอาคู่นอไปทางหน้าข่อยครึ่งบอชแพ้พและเพื่อมีเงินมีคำจะซื้อใดก็แล้วยังส,สบายก็เลยว่าตอนนี้เงินทางยูทูบกันยังบ่ได้น้องเลย โอเคพี่น้องให้บรอก้าเพื่นเอาน้ำไปถกก้อนแบบนี้พี่น้องเนาะทางบากก้าวกะทางบากก้าวก็ได้หาำน้ำแล้วแล้วแบบนี้พี่น้องเนาะฮะตัวหัวขำลงแรงแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ทางบากก้าวกะฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบากก้าวเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยทางเพื่อทางบากก้าวคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยทางบ่าวก้าวขอขอบคุณทุกท่านที่ขับมาครับเบื้องขับสมแต่ต้นจนจบบ่าวขำโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยโบหมดโบหมดขำโฆษณาทางบ่าวกาวเด้อพี่น้องเนาะเพื่อทางบ่าวก้าวมีรายได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าบ่าวก้าวผิดพลาดประกันใดทางบ่าวกาวขอกราบขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องกันเบิดกันสุขุสุขคนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับที่นี้ทางบ่าวกาวจะได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้กทางบ่าก้าฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าทางบ่าก้าวไ้คลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนะโดยว่าก้าวว่าข้างกับข้างขอโทษขอภัยเด้อพี่น้องเนะโดยะถ้าคลิปนี้ก็ลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสุดท้ายในทางบ่าก้าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี